ເອົາ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັນອີກພີ່ນ້ອງກັບຊ່ອງ YouTube สมหวังการเกษตรເນາະ ມື້ນີ້ຊິມາອັບເດດວິດີໂອພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວກັບການຜະລິດເຕົາເນາະ ຜະລິດເຕົາໃຊ້ນ້ำມັນລີນຕາຍເນາະ ໃຊ້ນ້ำມັນພືດຕາຍເນາະ ນ້ำມັນທີ່ພືດທີ່ວ່າທອດແລ້ວເນາະ ມັນເບິດຄຸນນະພາບແລ້ວກໍເອົາມາດັງໄຟໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ำມັນລີນຕາຍກັນລີນດຳພີ່ນ້ອງ ລີນທີ່ມັນເສຍແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ຝົນກໍຕົກແນ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປສວນບໍ່ໄດ້ໄປໃສເນາະ ກໍເລີຍອ່າຄິດໄດ້ວ່າມາລອງຜະລິດເຕົາເນາະ ແຕ່ຄວາມຕັ້ງໃຈກໍຈະເຮັດຫຼາຍວັນແລ້ວເນາະ ແຕ່ມື້ນີ້ກໍເລີຍຊິມາສືບຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ອ່າ ແຕ່ວ່າຂັ້ນຕອນເຮັດທຳອິດນີ້ບໍ່ໄດ້ອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເຮັດອັບເດດຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ດຽວຊິແນະນຳຄືນພີ່ນ້ອງ ອ່າ ຊິມາຈອດຕີນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮັດໂຕມັນແລ້ວແລ້ວເນາະ ກິນພີ່ນ້ອງ ອໍ ຄືຂາດເນາະ ໄວ້ເອົາໄວ້ โอเคเนาะ อ่า แล้วก็มาขึ้นตรงนี้พี่น้อง ເອົາ ກໍຖືວ່າສຳເລັດນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈະເປັນຮູບຮ່າງແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫົວເຕົາ ຫົວເຕົາພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເປັນບ່ອນໃສ່ນ້ำມັນລີນເນາະ ເຕົາໃສ່ນ້ำມັນລີນພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າເປັນການສຳເລັດເນາະ ນີ້ກະຊິມາແນະນຳພີ່ນ້ອງ ວິທີເນາະ ເຕົານ້ำมันลีนตายพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ดพี่น้อง หัวเตาเนาะ ถ้าเฮ็ดเฮ็ดถ้าเฮ็ดเตาแบบนี้พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นของเก่าพี่น้อง เก็บมาจากเหล็กเศษเนาะ ที่ซื้อเอาแล้วก็มาจอด จอดใส่ท่อบังตัวนี้เนาะ บังตัวนี้จะเป็นเด็กสี่เหลี่ยมแบบนี้พี่น้องเนาะ ก็มาผ่าผ่าก็แบะออกแบะออกแบบเป็นสี่ข้างแล้วก็มามาจอดขาขาเคียงใส่เนาะ ສະເພາະໂຕ โตหัวเตาพี่น้อง ยาว เก้าเส้นพี่น้องตัวนี้ เก้าเส้น รวมทั้งปากเคียงลงมา มีสิบ สิบเอ็ดเส้นพี่น้อง เนาะ รวมทั้งปากเคียงลงมาสิบเอ็ดเส้น ยาว ยาวห้าสิบเส้นพี่น้อง ตัวเตา ยาวห้าสิบเส้น ท่อน้ำมันลีนพี่น้อง ท่อน้ำมันลีนลงมาเนาะ เปิดน้ำมันลงมานี่ เข้ามานี่ ไหลเข้ามานี่ ท่อน้ำมันลีนจะยาวอยู่ สิบห้าเส้นพี่น้อง เนาะ ลักษณะการเฮ็ดพี่น้อง เอาเหล็กสี่เหลี่ยมมาปาด เอาใบมือปาดแบบนี้ ทั้งเทิงพี่น้อง ด้านเทิงนี่ ปาดหลายหูก็ได้เนาะ ซ้ำว่า มันสิสมดุลกับหูตัวนี้เนาะ หูปากเตาเนาะ ถ้าน้อยหลายมันก็บ่เต็ม ให้มันเต็มๆเลยพี่น้อง กับหูตัวนี้เนาะ หูปากเตา ปาด ปาดได้หลายหู บัดเบื้องเบื้องลุ่มพี่น้อง ปาดสามหูซื่อๆเนาะ ปาดสามหู ปาดยาวๆพี่น้อง สุด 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 สุดหน้าเหล็กแบบนี้เนาะ หรือว่าคันเด็กนั่นนี่ก็ต้องปาดสุดแบบนี้เนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งกล้องสามหูมันอยู่ลุ่มจังซี่พี่น้อง ทั้งข้างเจาะหูเดียว เนาะ เจาะหูเดียวพี่น้อง ยาวก็ประมาณสอง สองหุ่นหรือสามหุ่นเนาะ ทางข้าง ทั้งก้อนก็จอดสุดหน้าเหล็กเลยพี่น้อง ทั้งเทิงก็ตัดสุดหน้าเหล็กเลยพี่น้อง เจาะ เนาะ แล้วก็เอามา สมมุติว่า ปากเตาเนาะ แล้วก็เจาะหูแบบนี้พี่น้อง เอามาเสียบเขาเนาะ เสียบเขา มันจะอยู่จังซี่เนาะ เสียบใส่อยู่ อยู่ลานกลางพี่น้อง ให้ห่างจากก้นขึ้นมาประมาณ สองหุ่นหรือสามหุ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้ลงต่ำหลายเนาะ ถ้าลงต่ำแปะจังซี่นี่ดินสิไหลเข้ามาเนาะ เอาขึ้นสูงๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง ส่ำนี้พอดีพี่น้อง เครื่องกลางเลย แต่ว่าหัวตัวนี้ข้าพเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะ บ่แม่นแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันพี่น้อง เนาะ เอาเหล็กสองอันมา คดแล้วก็จอด แบบนี้เนาะ อัด อัดไว้ อัดไว้ แล้วเจาะหูอยู่นี่พี่น้อง เจาะ เจาะ เจาะหลายๆหูพี่น้อง อ้อมเลยนี่ เนาะ แบบหัว หัวเตาแก๊สเนาะ จอด เจาะ เจาะ เจาะนี่ อัดไว้ อัดไว้ แบบนี้ก็ได้พี่น้อง แล้วก็เอามาใส่อยู่ก้นนี่พี่น้อง เนาะ เจาะหูอยู่ก้นนี่ ซุบเข้ามาสิพี่น้อง อยู่ อยู่จังซี่พี่น้อง แล้วเหลือขึ้นมาจากปากนี่ประมาณ ประมาณ หุ่นหนึ่งหรือสองหุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นี่ เหลือจากปาก ประมาณสองหุ่น หรือสามหุ่นเนาะ หอยเหลือ เหลือขึ้นโพดบ่ได้พี่น้อง ไฟมันสิสากพี่น้อง ແບບນີ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນີ້ລູກຄ້າສັ່ງມາພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ແບບນີ້ ແຕ່ບໍ່ທັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຊິມາທົດລອງພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິມາທົດລອງເຕົາແລ້ວກໍຕິດໄຟພີ່ນ້ອງ ໂອ້ລະສຳລັບເຕົານ້ำມັນລີນຕາຍພີ່ນ້ອງ ສຳລັບເຕົານ້ຳມັນລີນຕາຍນີ້ຕ້ອງໃຊ້ອັນນັ້ນພັດລົມພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າບໍ່ມີພັดລົມແມ່ນບໍ່ໄດ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໃຊ້ພັດລົມພີ່ນ້ອງ ໄປພັດລົມຕ້ອງໄປສັ່ງຊື້ເອົານຳຮ້ານເນາະ ຖ້າບໍ່ມີພີ່ນ້ອງກໍມາເຈເອົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈເອົາແບບແບບທີ່ເຂົາເຈົ້າເຈເນາະ ໄປເອົາອັນນັ້ນມໍເຕີພີ່ນ້ອງ ມໍເຕີນີ້ໄປຊື້ເອົາຢູ່ຮ້ານຂອງເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຮ້ານເດັກເສດ ເຂົາຊິມີອັນນັ້ນເຕົາສີດຢາຫຍັງມັນເພໄປຫຍັງເຂົາຖິ້ມແລ້ວໄປມ້າງເອົາແຕ່ມໍເຕີເນາະ ແລ້ວມັນລ້າງມາຫຍັງ ແລ້ວກໍມາເຈພັດລົມພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈພັດລົມແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈພັดลมแล้วก็มาเจโฮงมันนี่เนาะ แบบนี้พี่น้องเนาะ เพื่อจะมาซุกอยู่นี่พี่น้อง แบบนี้พี่น้อง นี่เนาะ ซุกเข้าแบบนี้พี่น้อง อันนี้สิมาทดลองให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันเนาะ ว่ามันสิใช้งานได้บ่เนาะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกพี่น้องบ่ให้มันปิ้นเนาะ ล็อกไว้ แต่ว่าเฮ็ดของหัดก็ได้พี่น้อง เอาของมาหัดนี่หรือว่าเอาหยังมามัดก็ได้พี่น้อง แต่อันนี้เฮ็ดชั่วคราวพี่น้อง ล็อกไว้ แล้วก็ต้องมีหม้อไฟพี่น้อง หม้อไฟเป็นหม้อไฟสิบสองโวลต์เนาะ หม้อไฟฉีดยาเนาะ ฉีดยา ฉีด ฉีดเอ่อเฟจังเนาะ หม้อไฟ หม้อไฟเตาฉีดพี่น้อง ก็สิมาติดไฟพี่น้อง จั่งสิลองเบิ่งว่ามันสิสิได้ผลบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า รอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้ำมันลีนพี่น้องแม่นน้ำมันลีนตายเนาะ น้ำมันลีนเก่าพี่น้อง ลีนดำพี่น้องเนาะ แล้วเอามาถอกใส่นี้หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องบ่ให้ถอกหลาย บ่ให้ไฟพี่น้อง ເອົາເຈ້ຍພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຊິມີຫຍັງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເປັນຂອງມັນອອຍໄຟໄດ້ເນາະ ໃນເມື່ອກໍ່ໄຟຕິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ໄຟຕິດແບບນີ້ແລ້ວ ເອົານ້ำມັນລີນພີ່ນ້ອງ ມາເທໃສ່ບ່ອນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ນ້ำมันลีนนี่ น้ำมันลีนใหม่เนาะ งามอยู่ พยายามพี่น้อง เอาน้ำมันลีน ลีนตายมาเทลงนี่พี่น้อง เต้าน้ำมันลีนเนาะ แบบนี้พี่น้อง เทลงไป โอเค เทหลายพี่น้อง เพราะว่าสิถ้ามันได้ผ่านก็สิปาเลยเนาะ โอ้ย ลืมไปพี่น้อง ลืมอัดเนาะ ดา ในเมื่อเทลงไปแล้วพี่น้อง ก็มาเปิดตัวนี้พี่น้อง เปิด เปิด เปิดให้มันลงหน่อยๆพี่น้อง ประมาณซ้ำนี้พี่น้อง น่าสิบ่เห็นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง นี่นี่พี่น้อง ให้มันไหลแบบนี้พี่น้อง เนาะ ไหลปอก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 แบบนี้ อ่า มานี่แล้วแล้วพี่น้อง เราก็มาเปิดพัดลมพี่น้อง เนาะ เปิดพัดลม อันนี้มันหม้อไฟเนาะ นะ ปิดตัวนี้ก่อนพี่น้อง โอเค มีหม้อไฟ มาต่อสายพัดลมพี่น้อง แล้วเอาพัดลมมาใส่พี่น้อง เนาะ ไฟมันจะแห้งพี่น้อง ถ้าธรรมดานี่บ่แห้งบ่เห็นพี่น้อง ถ้าใส่พัดลมมันจะแห้งขึ้นเนาะ สิต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเขาค่อยแห้งขึ้นพี่น้อง ในเมื่อน้ำมันลื่นมันร้อนเนาะ ก็จะกลายเป็น อ่า ไอไฟพี่น้อง แล้วเขาก็ค่อยแห้งขึ้น น้ำมันก็จะค่อยๆย่อยปอกๆเลยพี่น้อง ເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນເຕົານ້ຳມັນລີນຕາຍພີ່ນ້ອງ ເປີດຄ່ອຍໆພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃຫ້ເປີດແຮງ. ນີ້ກໍໜ້າຊິເອົາໝໍ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນ້ຳແລ້ວມາລອງຂ້າງເນາະ. ແມ່ນໝໍ້ນ້ຳເນາະ. ຖ້າຢາກໃຫ້ເຂົາແຫ້ງພີ່ນ້ອງ ມາ ມາເລັ່ງເອົານ້ຳມັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລັ່ງເອົານ້ຳມັນໃສ່ ໃຫ້ປ່ອຍນ້ຳມັນລົງແຫ້ງໆເนาะ ແລ້ວເຂົາຈະແຫ້ງສະດວກພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຖ້າປົກກະຕິທຳມະດາເຮັດກິນມັນກະປະມານນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວ. ອ່າ ຊິມາລອງຂ້າງໄຟເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຂ້າງໝໍ້ເນາະ ອັນນີ້ໝໍ້ເຢັນໆ ນີ້ ສິບແປດເນາະ ສິບ ສິບຫົກນາທີເນາະ ເນາະ.
มีไฟเขาจะแห้งพี่น้องถ้ามีพัดลมเนาะถ้าบ่มีพัดลมพี่น้องบ่แห้งพี่น้อง ถ้าพัดลมเขาแห้งเปิดพัดลมใส่แห้งเขาจะบ่มีควันดำพี่น้องจะเป็นควันสี สีเหลืองเลยพี่น้อง เนาะ จะบ่มีควันพี่น้อง บ่เปลืองพี่น้อง เนาะ บ่เปลืองน้ำมันลีน นี่ ต่อประมาณสามนาที สามนาทีฟดพี่น้อง มันหมอฟดเป็นหมอที่ฟดพี่น้อง สี่นาทีห้านาที